สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับคุณครูโบเช่นเดิมค่ะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยที่ 2 เรื่องพลเมืองที่ดีของชาตินะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นเนื้อหาแรกก็คือ การมีส่วนร่วมในชุมชนและโรงเรียนของเรานะคะ อันดับแรกเราต้องมารู้จักบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนของเราก่อนว่า มีใครบ้างและมีหน้าที่ทำอะไรนะคะ คนแรกนะคะก็จะเป็นผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ หน้าที่ของเขาก็คือ ให้คำแนะนำและถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดีแก่สมาชิกในชุมชนค่ะ 2. ตำรวจ คุณตำรวจนะคะ มีหน้าที่ดูแลความสงบของบ้านเมืองของชุมชน และก็ป้องกันและปราบปรามโจรผู้ร้ายนั่นเองค่ะ และท่านต่อไปค่ะ คุณครู คุณครูก็คือหน้าที่อบรมสั่งสอนและสอนให้นักเรียนเป็นคนดี ต่อไปเลยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนี่สำคัญมากเลยนะคะ ในชุมชนก็คือมีหน้าที่ดูแลความสงบสุขของลูกบ้าน และก็คอยให้คำช่วยเหลือต่างๆ ต่อไปค่ะ เป็นคุณหมอหรือแพทย์นั่นเองนะคะ หน้าที่ก็คือดูแลรักษาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับโรคต่างๆ ต่อไปค่ะ เป็นนักเรียน นักเรียนก็คือหน้าที่ก็คือเรียนหนังสือเชื่อฟังพ่อแม่และก็ครูบาอาจารย์นะคะ คนสุดท้ายในชุมชนเราก็ต้องมีร้านค้า มีร้านค้าก็ต้องมีแม่ค้านะคะ แม่ค้าก็คือหน้าที่ก็คือต้องขายสินค้าที่มีคุณภาพให้กับคนในชุมชนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนของเรานะคะ เรามาดูการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตย การเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนนะเด็กๆดูเด็กๆเคยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรของชุมชนบ้าง ยกตัวอย่างมาสิ ติ๊กตอกติ๊กตอก ในภาพนะคะจะมีเด็กสาวคนนี้เขาจะไปงานลอยกระทง ลอยกระทงนี้ชุมชนเราอาจจะจัดอยู่ที่ SML หรือจัดที่วัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่อาคารต่างๆได้หมด มีงานอะไรอีกประเพณี สงกรานต์ที่เขาหอบอะไรนะหอบทรายไปก่อเจดีย์ทรายแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือกิจกรรมร่วมกับชุมชนนะคะ จะเป็นแห่เทียนก็ได้แบบนี้ที่ชุมชนจัดขึ้น เราก็จะต้องไปมีส่วนร่วมในนั้น ต่อไปค่ะ ปฏิบัติตามกฎของชุมชน เช่น ชุมชนเราจะมีถังขยะให้เด็กๆทิ้ง ขยะให้เรียบร้อย ให้ทุกบ้านเนี่ยทิ้งขยะห้ามเอาขยะมาทิ้งเรี่ยราดตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นกฎ ฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎของชุมชนนะคะ เราจะได้อยู่ในชุมชนอย่างมีความสุข ต่อไปค่ะ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน อันนี้ครูจะเห็นบ่อยในช่วง วันพ่อวันแม่แบบนี้เขาจะมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ก็คือ ให้คนในชุมชนร่วมกันเก็บขยะในหมู่บ้านหรือในชุมชนของเรานะคะ เก็บขยะกวาดขยะต่างๆ แบบนี้เขาเรียกว่าการบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ร่วมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในชุมชน อันนี้ก็คือการไปปลูกต้นไม้ต่างๆที่ สื่อถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมต่างๆในชุมชน ในชุมชนของเราสังเกตว่าจะเป็นพื้นที่สีเขียวเนาะ เช่นเราก็ไม่ไปทิ้งขยะ อันนี้ก็เป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งนะ ช่วยกันปกปักรักษาคุ้มครองธรรมชาติต้นไม้ต่างๆของเรา ต่อไปค่ะ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองสำหรับนักเรียนชั้นป.3 นะคะ เราอายุยังไม่ถึงนะคะ การมีส่วนร่วม ทางการเมืองนี้ก็คือเด็กๆต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ก็จะมีการเลือกตั้งเป็นเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน เลือกตั้งอบต. เลือกตั้งนายกอบต. เลือกตั้งนายกประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง เราก็ต้องไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ใช้เสียงนั่นเองค่ะอันนี้นะคะก็คือการมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ หมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะ หมดจริงๆ ก็จะเป็นภาระงานนะคะ ภาระงานสำหรับวิชาสังคมวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เรา ไปสำรวจตัวเองว่าเคยร่วมกิจกรรม ในชุมชนและโรงเรียนอะไรบ้าง เราเคยร่วมกิจกรรมอะไรมาบ้างให้ตอบ 5 ข้อ บางคนอาจจะบอกว่า 1 เคยไปร่วมงานแห่เทียนที่วัด 2 เคยไปกวาดลานวัด 3 เคยไปปลูกต้นไม้กับหมู่บ้าน 4 เคยไปอบรมทำขนมไทย อะไรแบบนี้เป็นต้น ให้นักเรียนสำรวจตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยเคยไปร่วมกิจกรรมอะไรมาบ้าง แล้วก็เขียนมาให้ครู 5 ข้อ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ อันนี้ภาพประกอบคุณครูเอามาให้ดูเผื่อเด็กๆคิดไม่ออกนะคะ โอเค สำหรับนักเรียนป.3 เขียนหนังสือได้แล้วเนาะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ